เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณะสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตัตระโข ภะคะวา ปัญจะวัคคีเย ภิกขู อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว ตันตา อันตาปัพพะชิเตนะ นะ เสวิตัพพาโย จายัง กาเมสุกาเม กมลัสสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโต กะโย จายัง อัตตะกิละมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโน เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปะคัมมะ มัชฌิมา ปะฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปะสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมา ปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะทีนัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโข สา ภิกขเว มัชฌิมา ปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกเข อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิ ทุกขัง โสกปริเทวทุกโขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัปปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉัง นะละภะติตัมปิทุกขัง สังคิตเตนะ ปัจจุปทานักขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายัง ตัณหา โปโนภวิกา นันทิราคะสหคตา ตตระ ตัตตราภินันทินี เสยยะทีถัง กามาตัณหา ภวตัณหา วิภาวตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โย ตัสสาเยวะ ตัณหายะ อะเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปานิ ปฏินิสสัคโคมุตติ อนาลโย อิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจังยะ อายเวเมวะอริโยอัตถังคิโตมัคโข เสยยะทีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว บุพเพอนานุ สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติเม ภิกขเว บุพเพอนานุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริตัญญาตันติ เม ภิกขเว บุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิ อิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว บุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิ ตังโขปะนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเว บุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิตังโขปะนิทังทุกขังสมุทโย อริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเว บุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิ อิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเว บุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว บุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขังคนิโรโธ อริยสัจจังสัจฉิ กะตันติเม ภิกขเว บุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนานุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนานุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขเว อิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏฐัง ทวาทะสาการัง ยะถาภูตังญาณทัสสนังนะสุ วิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหัง ภิกขเวสะเทวะเกโลเกสมะเรเกสะธัมมะเกสัสสะมรณะธัมมะนิยาปชายะสเทวสนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏฐัง ทวาทะสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอะถาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเก สะพมะเกสัสสะมะนะพามะนิยาปชายะเทสะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงอานัญจะปเนเมทัสสนังอุทปาทิกุอกุมปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินันทิธานิ ปุนัพภโวติอิทะมะโวจะภควา อัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุอิมัสมินจะปนะเวยะการะนัสมิง พัญญมาเนอายสมโตโกทัญญสะวิระชังวีตะมะรังธัมมะจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทยะธัมมังสัมพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเก ภุมมาเพวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสียังอิติปเน มิคะทาเย อะนุตตะรัง ธัมมะจักกัง ปะวัตติตัง อัปปะติวัตติยัง สะมะเณนะ วา พราหมะเณนะ วา เทเวนะ วา มาเรนะ วา พรหมุนา วา เกนะจิ วา โลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา กาตุมมะหาราชิกา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง จตุมมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตาวา ตวะติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตะ ตาวติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ยามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา นิมมานรตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีเทวานัง สัทธัง สุตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปรนินิมมิตวสาวัตตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา พรหมายิกายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปตเนมิคะทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมเณนะวา พรหมเนนะวา เทวานะวา มาเรนะวา ธัมมุนาวา เกนะจิ วา โลกัสมินติ อิติหะ เตนะ คะเนนะ เตนะ มุหุตเตนะ ยาวะ พรหมโลกาสัทธะ อัพภูคัจฉิ อะยัญจะ ทัสสะสหัสสี โลกธาตุ สัมกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปเวทิ อัปปะมาโน จะ โอฬาโร โอภาโส โลเก ปะตุระโหสิ อติกัมเมวะ เทวานัง เทวานังนุภาวัง อัตถโข ภะวะ ภะคะวา อุทานัง อุทาเนสิ อัจยาสิ วัตตะโพ กันทัญโญ อัญญาสิ วะตะโพ โกฏัญโญติ อิติหัง อายัสมะโต โก โกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญญโย เตวะวะ นามัง อโหสีติ